สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิ มีแฟนคลับพี่น้องเพิ่นมาอุดหนุน หญ้า แพงโกลาพี่น้อง เพิ่นมาจากบ้านท่าเยี่ยมพี่น้อง เพิ่นว่าสิมาเอาสัก500โลว่าซั่นพี่น้อง500โลกับ1,500เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ หญ้าก็ยังมีพอได้อยู่พี่น้องถ้าท่านใดต้องการจะได้หญ้าก็ มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านท่าลาดพี่น้องบ้านท่าลาด ตำบลไฮยองอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อเป็นหญ้าของ คุณพ่อวิมลพี่น้อง ก็ช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรนั่นละเจ้าของหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีผู้เพิ่น อันแฟนคลับเพิ่นมาอุดหนุนหญ้าอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าจะเอาจัก500โลว่าซั่นก็จังมาคอยติดตามเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อว่า500โล มันจะได้หลายปานใดก็เทิงแจกเทิงแถมล่ะพี่น้อง ก็จังคอยติดตามรับชมนะครับเด้อ ถ้าเฮาไปหอบเนี่ยมันปวดแขนตัว
แม่น
ใส่งามเสียบเอา บัดนี้เจ้าผู้เอามาเอาหญ้าน่ะเจ้าอยู่บ้านใดบัดว่าพ่อแม่พี่น้องฟังดูบัด
อยู่บ้านท่าเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมชื่อว่าจังใดเจ้า
ชื่อแม่แหล่
ชื่อว่าแม่แหล่เนาะบ้านท่าเยี่ยมเนาะเลี้ยงหยังเนาะ
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายควายหลายบ่
ห้าตัว
โอ้ห้าโตไปป่วยแต่ว่าก็มีน้ำอยู่เนาะ
มีอยู่จ้ะ
มีน้ำเฮาเอาน้ำมาแต่ใส่น้ำนี่น้ำห้วย
ใส่โซลาร์เซลล์
โอ้เป็นน้ำเป็นบ่อบาดาล
จ้ะ
บ่อบาดาลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสูบบ่อบาดาลเพิ่นมาเอาหญ้านำพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาจากบ้านนั้นก็ลืมชื่อ
บ้านท่าเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมอำเภอวานอนเด้เนาะ
อำเภอวานอนตำบลธาตุ
ตำบลธาตุอำเภอวานอนจังหวัดสกลนคร
จ้ะ
คิดว่าสิปลูกไร่กว่าๆเนาะ
ไร่กว่าๆนี่
บ่ฮอด2ไร่ อันไร่หนึงก็ใส่ปริมาณของหญ้าก็300โล ก็ได้อยู่อันไร่กว่าๆก็400 500โลนั่นล่ะ ก็คือสิพออยู่
อันนี้ไปเฮ็ดพันธุ์ซะก่อน
เออเฮาไปเฮ็ดพันธุ์เฮาจังขยายเอา
ว่าจังสิขยายออกว่าซั่น
ส่วนมากเขาเจ้าก็บ่ปลูกหลายดอกอย่างน้อยก็ปลูกผู้ละไร่ซะก่อน เฮาปลูกไปได้2เดือน เฮาก็ตัดขยายเฮ็ดพันธุ์ก็เจ้าสิเอาหลายปานใดก็ได้บาดนี้ถ้าเฮาสิมาเอาหลายทีเดียวโลดมันก็เป็นการลงทุนหลาย
แม่น
มันก็เปลืองทุนเฮาเพราะว่าอันนี้มันต่อยอดได้
นี่
ไปปลูกเอา
นี่ก็บ่ฮู้จักเด้จังว่า จักเอาเท่าใดจังว่าผู้ใหญ่ว่าเอา
พอดีแล้วซ้ำนี่แหละพอดีไร่กว่าๆก็ซ้ำนี่แหละพอดีอยู่ ว่านให้ทั่ว คือเฮาบ่เน้นว่าให้หนาดอกว่านให้มันทั่วก็พอ บ่แม่นว่าไปหว่านให้มันหนาปึดขึ้น บ่แม่น เดี๋ยวมันแผ่ไปเองมัน
แผ่เอง
เออ คือกันเฮาหว่านข้าวน่ะ เฮาก็หว่านห่างๆ ไว้แม่นบ่ล่ะ มันก็สิแผ่ของมันคือกัน หญ้าคือกัน ปีแรกมันก็สิบ่หนาปานใด อันที่แรกๆ ขึ้นมาตัดเทื่อหนึ่งเทื่อสองนี่
ปลูกหญ้าอันนั้นบ่ใหญ่บ่ทัน
หญ้าหยัง
หญ้าหวานอิสราเอลน่ะ
หญ้าหวานมันสิงามแต่ตอแรก ตอสอง ตอสาม มันสิบ่ค่อยงามดอก
มันเทิงมันนานใหญ่
แก่บ่บัดนี้ มันแก่ มันได้สับบ่
บ่ มันเตี้ยเด้
โอ้
คือมันเป็นคือกอตะไคร้นี่
มันกินเบิดแม่นบ่
ก็บ่เบิดปานใด
โอ้ย ยังเหลืออยู่
เออ ยังเหลือ
บัดนี้มันได้ปริมาณหญ้าหลายบ่ เฮาตัดแต่ละเทื่อนี่
ก็หลายอยู่ มันหังนานใหญ่
โอ้ นานใหญ่
เออ นานนี่มันก็ได้ไปหาหม่องอื่น
โอ้
โดนจังได้โง่มาใส่ของเจ้าของ เออ จังซี่นะ
ให้มันเจ้าปลูกอันแพงโกลานี่ 2 ไร่ซ้ำนี่นั่น ที่งัวสี่ห้าตัวนี่ตัดเวียนไปเวียนมาอยู่เนี่ย
จังว่าอยากลองเบิ่ง ก็เลยหาวิธีอันปลูก อันหว่านลูซี่ว่าซั่นก็บ่เกิด
ลูซี่มันต้องปลูกเดือนพฤษภา อย่าฟ้าวให้ฝนมา หว่านก่อนฝน ฝนห้ำเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
หว่านปีกายนี่ล่ะก็บ่เกิด หว่านแต่ก่อนฝนคือจะว่านี่ก็ยังคือ
แต่ทางบ้านเฮาก็ปลูกหญ้าบ่บาด อยู่บ้านเขาเจ้าเล่นหญ้ากันบ่ ปลูกหญ้าบ่
บ่ เขาเจ้าบ่ค่อยปลูก
โอ้ มีแต่หญ้าธรรมชาติโลด
แต่หญ้าธรรมชาติ
อันหญ้าอันนี้ก็ยังบ่มีเนาะ
บ่ ยังบ่มีเลย
อันเขายังบ่ฮู้จ้อยว่าหญ้ามีหยังติ
เออ ยังบ่ฮู้ มีแต่ข่อยล่ะ ข่อยหาเซาะเบิ่งดีกับ
ส่วนมากคนเบิ่งในคลิปในหยังสิฮู้ สิเห็น เพราะว่าเขาเจ้าปลูกกัน แล้วก็ได้ผลผลิต เขาก็บอกต่อๆ กันไป
จังว่าเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าบ่ค่อยเบิ่งก็บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยฮู้จักเด้ว่าหญ้าอันนี้
มาปลูกเบิ่งดูเห็น
คือจังซี่แล้วเห็นบ่นี่ มันตัดมาแล้วมันก็เป็นตากินตัวงัว
อาจารย์
มันกิน
มาเกี่ยวอีก
เฮ็ดนามันบ่ได้สู้อันเฮ็ดหญ้าดอก
แต่ว่า
ว่าเพิ่นเฮาสิเฮ็ดขายว่า
เอาควายหลายๆ
เลี้ยงควายแบ่งไว้จักเคิ่ง เห็นเขาเบิ่งในคลิปเขาเจ้าก็กันเด้ล่ะ
เออ
กันนาไว้ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปลูกหญ้า เอาออกอีก จับออกอีกลูก
โอ้ย นี่บ่ทันได้ขายง่ายดอก
บ่
เฮาก็เลี้ยง เฮาก็เลี้ยง
เขาเลี้ยง เริ่มเลี้ยงเนาะ
ควายนั่น ควายนั่น
นี่เด้อพี่น้องเด้อ หญ้า 1,500 พี่น้อง เต็มรถนี่ละ 1,500 ก็ขายต่างแจกพร้อมพี่น้อง ทั้งแจกทั้งแถมพี่น้องเด้อ ครับ สมมาพาควรอยู่ดอกพี่น้อง รถแคป หญ้า 1,500 หัน 1,100 ก็สิต่ำลงมากว่านี้ ก็พอพี่น้อง พอ 1,500 นี่ พอไร่กว่าพุ่นละ เกือบ 2 ไร่พุ่นละ คันผู้อยากปลูก 2 ไร่ก็ปลูกได้ หญ้า 1,500 เฮาหว่านห่างๆ เอา เดี๋ยวมันสิเกิดของมันเองดอก สำหรับท่านใดยังบ่มีหญ้าก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี้ละ โทรมา โทรมาติดต่อเบิ่งก่อน ลางเทื่อหญ้าเบิดน่ะ บ่ได้เด้อพี่น้อง อย่าพาเอามาเด้ โทรมาซะก่อนเด้ คันมาโลดละย่านมันได้ตีรถเป่าเมือนั่นแหล้ว ให้โทรมาถามเบิ่งก่อน มันยังบ่เสียเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เขาเจ้าก็จองไว้หลายอยู่ ก็สิทยอยมาพี่น้อง ทยอยมาคู่มื้อละ มื้อละรถสองรถ ก็สำหรับท่านใดอยากได้หญ้าก็ยังมีพอเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับผู้ที่ปลูกงัว ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวพี่น้อง ผู้ที่เลี้ยงงัวยังบ่มีหญ้ามาปลูกก็มันจะได้พันธุ์หญ้า ก็ทางผมก็ยังมีพอเหลือได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าสิเอาก็ให้โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาถามเบิ่งก่อน ถามเบิ่ง เพราะว่าเฮาเบิ่งในคลิปนี่ก็ บางทีก็อาจสิเข้ามาเบิ่งช้าเนาะพี่น้องเนาะ บางทีมาเบิ่งช้าล่ะมันก็สิเบิดก่อน ก็ต้องโทรมาถามก่อน ถ้าเฮาโพสต์ลงไปปุ๊บเบิ่งทันควรโลดก็จั่งสิทันเวลาอยู่พี่น้อง ก็ยังสิเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าหามันหลายมื้อไป ผ่านไปหลายๆ มื้อผัดหญ้าผัดขายเบิดล่ะ ในคลิปผัดยังมีหญ้าอยู่ ก็อยากให้ผู้ใดท่านใดอยากได้พันธุ์หญ้าไปปลูกก็ให้โทรมาก่อน โทรมาเบอร์ 0934105066 เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ที่อยากได้พันธุ์หญ้าไปปลูก ก็พอได้พี่น้อง พอได้อยู่ ช่วงนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็มาเอาสองสามเจ้าพี่น้อง มาเอาเรื่อยๆ มื้อละเจ้าสองเจ้า ลางเทื่อก็มื้อละเจ้า ลางเทื่อก็มื้อละสองเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเรื่อยๆ อยู่ ก็ช่วงนี้ก็มีพอได้อยู่ แต่ว่าย้านมันดนไป ย้านมันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเบิดผัดมาโดยที่บ่โทรมาผัด มันสิได้ตีรถเป่าเมือ ก็ต้องให้โทรมาถามก่อน เพราะว่าเฮามาทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ คันอยู่ใกล้ๆ บ่เป็นหยังดอก คันอยู่ไกลขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งก็ได้พี่น้อง อยู่สวนนี่แหละ ก็ยังบ่เคิ่งดอกพี่น้อง ก็ยังมีอยู่ ก็เขาเจ้ามาจองไว้ก็หลายเจ้าอยู่ แต่ว่าก็สิพอได้อยู่ ก็สิกันไว้ส่วนหนึ่ง ให้ที่เขาเจ้าที่มาจองไว้ ซุมที่มันเหลือจองก็สิได้แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ